กราบสวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กราบขออำนวยชัยโชคลาภสรรเสริญ ขอให้ เอฟ ซี ของแม่นกน้อยทั่วโลกทุกท่านมีอายุวรรณะเลิศจำเริญ กราบขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกมาคุ้มภัย โชคดีมีชัยร่างกายแข็งแรง มีความสุขกันทั่วหน้า เอฟ ซี ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะผ่านไปในวันนี้นะคะ ก็ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเข้ามานะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ของยานกทุกท่านนะคะ มีอายุวันโนสุขังพลัง มีสตางค์กระเป๋าโตๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กันทุกท่านเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนก็เดินทางกลับภูมิลำเนากลับบ้านกันนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ เราจะสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ทำบุญส่งท้ายปีกันนะคะ ในวันนี้ยานกก็ นะคะ เตรียมบุญที่จะไป ส่งเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ ที่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ สวดมนต์ข้ามปีกันค่ะ เอฟ ซี บุญของพวกเราทุกบาททุกสตางค์นะคะ ของ เอฟ ซี ทั่วโลกด้วยนะคะ ที่เราจะทำเครื่องดื่มสมุนไพรไปแจกจ่ายพี่น้องนะคะ ที่ไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชด้วยกัน รับบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ เอฟ ซี คะ มีความสุขสนุกสนานกับคลิปของยานกและหลานๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วครับ วัวหรืออะไรเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีมิเกลค่ะ มาเล่นด้วยกันครับ มังกรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีมังกรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออสวัสดีครับ สวัสดีครับมังกรทำบ้างดิ สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้ย่าทำ ส่งให้ย่า ย่าทำแบบ สวัสดีครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บรักกันรักกัน จุ๊บ
มันไม่มีฐานเขาเอาฐานออก
อ้าวทานหมดเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหอาใจน้องใจน้อง
กูมากองเจียมลำแล้วไม่มีเพลง
อะจริงจริงจริงอะจริงโอ้โห จริงจริงจริงอะจริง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  ทานหมดลูก สวัสดีครับมิเกลเนี่ยน้องสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาป้าป้า มาป้าขอ ป้าขอ
ไป ย่าขอได้ไหมคะย่าขอครีมค่ะ ย่าขอได้ไหมคะ ขอครีมมาทาหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะแทะหัวจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยชื่นใจ ชื่นใจโอ้ ย ชื่นใจ ฮัลโหล ฮัลโหลรับโทรศัพท์หน่อย สวัสดีค่ะมิเกล
มังกรแย่งแม่
ยังเหนื่อย
แย่งแม่ค่ะมองไม่เกลียวร้องประจำ
แย่งโทรศัพท์น้อง
เดี๋ยวป้าหาให้
รีบ
ไม่นัว
ปูรีบไปก่อนเลยปู ปูรีบหนีก่อนเลย คานใหญ่มากคานห้าสิบกว่าเซนค่ะ อันนี้กำลังจะตั้งเสารั้วค่ะ
ยอม
ไม่ยอมอยู่ ย่ากระปูออกมาออกมาด้วย นะคะ นะคะ มันน่ารักอย่างเงี้ย จะไม่ให้จอดหาได้ยังไงอะเนี่ย ยิ้มอยู่เลย ยิ้มให้ปูอยู่เลย
ให้ปู่อุ้มหน่อยไป ยืนรอ ยืนร
ย่า ย่า นี่อยู่นี่อยู่นี่ นะ เออปุ๊บปันปุ๊บปัน วันนี้นี่ ตุ้ม ตุ้ม อุ้ยรถแล่นแล้ว รถแล่นแล้ว รถแล่น ตุ้ม เหมือนแผ่นดินไหวเลยปู่ ไหนอ้าปากให้ปู่ดูดิมีอะไรในปากไหม อ่ะ ตุ้ม คุยอะไร กอไก่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสิคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่ขึ้นไปบนรถ
จ้ะ พี่เหลิมมาไปชุดหนึ่งของพี่เหลิม เอาขนมจีบซาลาเปา
เสื้อผ้าจะใส่กันไม่ได้แล้ว
นี
แค่สอ่ง
เขาไส้สี่รส ใช่ นี่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เขาอร่อยมากๆเลย ทีนี้เวลาบิ๊กจะทานนะลูกบิ๊กก็ เอาเอาโรยโรยแล้วนี้ราดเลย
โอ้
อ่า เผือกเผือกกลางทางหิว อร่อยมากเขานิ่มแล้วก็แบบเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย ด้วยรักจากใจ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ด้วยรักจากใจ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วเราเจอกันปีหน้า
เช่นกันเลยค่ะ
เหมือนยาวไกลเลยปีหน้า
อ๋อเออใช่ปีหน้าเออนึกยังไม่ออกเลยว่าเอ๊ะปีหน้าเมื่อไหร่วะเนี่ยแค่อีกไม่กี่วัน
ค่ะเดินทางคุ้มครองนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
โชคดีปีใหม่
แบบต้อนรับยังไง
โชคดีปีใหม่เหมือนกัน
มันซึ้งเกินอ่ะแบบไม่รู้จะ
ฝากถึงญาติญาติ
ค่ะค่ะเดี๋ยววันที่สองเจอกัน
เจอกันนะ มาฝาก
มอบมอบให้เฟิร์น
เฟิร์น
ทำของขวัญพรุ่งนี้
เอามาจับฉลากพรุ่งนี้ใช่ไหมเฟิร์นบอกไม่เป็นไรเอาขนุนมาจับฉลากแล้วก็เอาเงินแปะลูกขนุนไว้ห้าร้อยด้วย <laughs> จับฉลากจับฉลากนะพลอย
การยาว ก้านยาวแพง
ขนุนก้านยาว
แพง
แบงค์พันเสียบลูกขนุนก็แล้วกันโอเคเลย หมู่นี้ทำแต่รั้วกันนะคะ มีเสาเสารั้ว มีเสารั้วกัน สูงเลย สูงเลย เทคานรั้วกันอีกค่ะหลังนี้ละค่ะ เอฟ ซี เทคานรั้วกัน ลุยงานกัน กำลังลุยงานเพราะว่า สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่สามสิบนะคะ เอฟ ซี ที่เราถ่ายทำกันอยู่ วันที่สามสิบเอ็ด เช้า ไล่เก็บของ เก็บ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือนะคะทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วจับฉลาก ของขวัญรางวัลแล้วก็จ่ายเงินเดือนแล้วก็จ่ายเงินให้ไปทานปีใหม่กันค่ะ เอฟ ซี ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ค่ะ แปลงแปลงที่ติดคุณมุกคุณสุนะคะแปลงถัดไปก็เป็นของน้องติ๊กนะคะน้องติ๊กน้องเอค่ะอันนี้ก็อยู่หันหน้าไปทิศตะวันออกนะคะ ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านนู้นก็เป็นของคุณตุ๋ย นอร์เวย์ค่ะถมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะอันนี้ก็เป็นของ ท่านวรนันท์ท่านอัจฉริยา คุณพี่ศรีสมร นะคะน้องติ๊ก ต่อกันไปนะคะย่านกก็ปรับพื้นที่ด้านหน้าแต่งให้สวยงามเลยก็เดี๋ยวจะดันประกบให้ชนกับแปลงหลังนะคะ แต่งสวยงามก่อนเลยค่ะ เอฟ ซี ดินป่นดีมากเลยค่ะ ดินสวยมากเลยน้องจีดินป่นดีมากเลยค่ะ ดินสวยเลยนะคะ
ดินละเอียด
ใช่ค่ะ แปลงนี้ก็เป็นแปลงของน้องติ๊กก็นะคะเนี่ยค่ะน้องติ๊กน้องติ๊กห้อง น้องติ๊กญี่ปุ่นค่ะ ถัดมาก็เป็นของคุณพี่วรนันท์กำลังถมอยู่นะคะ ถัดไปก็เป็นน้องอัจฉริยาค่ะ ถัดไปของคุณพี่ศรีสมรค่ะ สวยมากเลยค่ะดินป่นดีมากเลยค่ะดินป่นแน่นเลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปอีกแปลงหนึ่งก็เป็นของคุณพี่ศรีสมรเดี๋ยวยานกก็จะให้น้องจีเอาดินมาเข้าให้อีกสิบรถแต่งให้สวยงามเลยนะคะของคุณพี่ศรีสมรค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาหลังปีใหม่แล้วนะคะ ยานกก็จะให้ท่านสอทอกับน้องจี มาดันประกบกันระหว่างแปลงหน้ากับแปลงหลังประกบให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ จีเตรียม เตรียมกล่องโฟมนะคะ เตรียม ขวด พันกว่าขวดนะคะ เราจะต้มน้ำมะตูมเก๊กฮวยน้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบ ไปทำบุญ เพราะว่า เราจะสวดมนต์ข้ามปีกันนะคะที่วัดใหญ่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช ยานกก็เลยเตรียม เครื่องดื่มเลยค่ะพันกว่าขวด ต้มไปแก้กระหายเวลาเราสวดมนต์กลางคืนกันนะคะใครคอแห้งก็ออกมาดื่มน้ำสมุนไพรยานกก็จะทำไปพันกว่าขวดนะคะ เอฟ ซี เตรียมขวดมาเรียบร้อยนะคะเตรียมกล่องโฟมแช่เย็นมาเรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ไปทำบุญกันค่ะ อันนี้ก็เตรียม มาให้ เพื่อนร่วมงาน จับฉลงฉลากกันค่ะ เอฟ ซี มีหม้อมีกระติกมีซึ้งนึ่งอะไรต่างๆค่ะ เอฟ ซี เตรียม เตรียมมาให้เขาได้สนุกกันค่ะ สวัสดีปีใหม่กันนะคะเราติดป้ายสวัสดีปีใหม่กันค่ะ
เนี่ย ตัวนี้ถูก ตัวนี้ถูกแล้ว มันร้อยอย่างนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจแล้วล่ะเดี๋ยวมาดึงข้างนอกเอา ไปสวัสดีปีใหม่ มาขโมยติด <laughs> ขโมยติดเจ้าของบ้านมาพอดี <laughs> เจ้าของบ้านมาพอดีเลย <laughs> ให้มี สดใสสวยงามหน่อยค่ะปีใหม่ <laughs> ขโมยติดค่ะ <laughs> เจ้าของบ้านมาพอดี <laughs> โชคดีปีใหม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ย่านกทำอะไรกิน
ย่านกจะทำลาบหมูค่ะปู่ ลาบหมูย่านกก็ไปซื้อ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องในหมูปลอดสารของ ซี พี นะคะ เป็นเครื่องในรวมอะค่ะ มีปอด มีตับ มีไส้นะคะ แล้วก็หมูบดของ ซี พี มาค่ะ ครึ่งกิโล เครื่องเคียงของย่านกก็คือมี หอมแขกนะคะ หอม หอมแดง แล้วก็นี่ค่ะ ปู่สำคัญเลย ผงลาบนะคะ ผงลาบน้ำตกเนี่ย เขาปรุงรสเปรี้ยวหวานเค็มทุกอย่างมาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะย่านกก็มาเพิ่มเพียงแค่ข้าวคั่วเนี่ยค่ะปู่ ข้าวคั่ว ส่วนผักก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวย่านกก็จะต้มเครื่องในก่อนนะคะ ให้สุกก่อนเพื่อจะมาหักผสมมานะคะ ผักก็มีเยอะมากมายหลายอย่างเลยค่ะ มีกะหล่ำปลีนะคะ นู่นนะคะ มีถั่วฝักยาว มีถั่วพู มีแตงกวาค่ะปู่ เครื่องเคียง อันนี้ย่านกก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ จะได้ไม่คาว พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องในแช่แข็งลงไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นเครื่อง เครื่องลาบของย่านกนะคะ เป็นผงลาบ ผงลาบหนึ่งซองเนี่ยนะคะ เขาก็จะ ใช้หมูแค่สองขีดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเขามีรสชาติจัดจ้านอยู่แล้ว ย่านกก็เลยใช้ ผงลาบสองซองนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ แต่ว่าเนื้อหมู เนื้อหมูกับเครื่องในเนี่ยนะคะ ย่านกใช้หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เครื่องในครึ่งกิโล เนื้อหมูครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะ หอมแขกนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะเป็น เครื่องในที่ย่านกซื้อมาจาก ซี พี ต้มสุกเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นนะคะ ก็มีปอด มีตับ มีเสี่ยงจี้ ไส้เล็ก ไส้ใหญ่นะคะ ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผักที่จะต้องปรุงเข้าไปนะคะ ก็มี ผักชีใบเลื่อยค่ะ ต้นหอม แล้วก็ผักชีนะคะ ก็เตรียม ส่วนผักเครื่องเคียงย่านกก็ซื้อมาเยอะเลยนะคะ มีถั่วฝักยาว มีแตงกวา มีถั่วพูกะหล่ำปลีนะคะ อยู่ที่เราชอบค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวย่านกจะปรุงแล้วนะคะ ย่านกก็จะใส่ น้ำเปล่าลงไปนะคะนิดหน่อยค่ะประมาณครึ่งถ้วยน้อยนี่นะคะ เพื่อจะนำหมูไปรวน ให้เนื้อหมูสุกกันนะคะ เอฟ ซี หั่นทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี ต้นหอมผักชี หั่นฝอยค่ะ นกก็จะน้ำมา ใส่ ต้มให้เดือดสุกก่อนนะคะแล้วก็นำหมู เนื้อหมูบดที่เราซื้อมานะคะ ลงไปรวนให้สุกค่ะ คั่วรวนให้หมู สุกแล้วนะคะ เอฟ ซี เมื่อหมูที่เอามารวนสุกแล้วนะคะเขาก็จะมีน้ำหมูออกมาคลิกคลิกค่ะย่านกก็เอาปอดเอาตับเอาม้านเสี่ยงจี้ไส้เล็กไส้ใหญ่ผสมลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี คั่วลงไปเลยนะคะ ค่ะ ย่านกก็ คั่วทุกอย่างลงไปด้วยกันแล้วนะคะ ย่านกก็นำผงค่ะ ผงผงของลาบน้ำตกเนี่ยนะคะหนึ่งกิโลเนี่ย เครื่องในกับหมูเนี่ยนะคะ ก็ย่านกจะใส่ไปสองซองนะคะจริงๆใส่สามซองได้แต่ว่าย่านกใส่แค่สองพอจี๊ดจ๊าดแล้วค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบรสจัดก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ ย่านกใส่สองซองเข้าปรุงรสทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรุงมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ค่ะสำหรับย่านกก็จะใส่ข้าวคั่วเพิ่มนะคะ เอฟ ซี ให้เขาหอมนัวข้าวคั่วค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงไปค่ะ เอฟ ซี หอมแดงใส่ลงไปคนนี้โหกลิ่นข้าวคั่วมา กลิ่นหอมแดงมาแล้วค่ะ เอฟ ซี คะ มาทุกกลิ่นแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเรียบร้อยปรุงรสชิมก่อนค่ะ ชิมชิมรสชาติสักนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ว่า อืมกำลังพอดีคือ รสชาติจัดจ้าน แต่ถ้าใครชอบ ก็ไม่ชอบเปรี้ยวจัดจัดจ้านจัดก็เติมน้ำตาลนิดๆค่ะ เอฟ ซี แต่ของยานกพอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็โรยผักชีต้นหอม แล้วก็ผักชีเคี่ยวเลื่อยไปค่ะ เอฟ ซี นะคะ โอ้โห เอฟ ซี ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ขอบอก นี่ อย่าบอกใครเชียวนะคะ บอก เอฟ ซี เท่านั้นเอง <laughs> ปูหอมไหมปู ข้าวเหนียวสุกก็ยัง
กำลังไปซื้อ
<laughs> แม่นึ่งไว้แล้ว <laughs> แม่นึ่งไว้แล้ว แม่กับอ้อมนึ่งไว้แล้วค่ะ เอฟ ซี กระทะนี้นะคะ ทานได้ยี่สิบกว่าคนเลยนะคะ พอผสมผักผสมทุกอย่างไปนะคะ จากหนึ่งกิโลก็จะกลายเป็นหนึ่งกิโลครึ่งเกือบสองกิโลนะคะ โอ้โห อย่าบอกใครเชียว <laughs> บอก เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ลาบหมูนะคะ ของยานก รสชาติครบทุกรสเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เอฟ ซี มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ที่ศูนย์จำหน่ายนะคะ ในห้างต่างๆค่ะ มีทั้งหมูบด มีทั้งเครื่องในเป็นชุดเซตของ ซี พี นะคะ แต่ถ้า ไม่มากไม่มายก็ไปซื้อตามท้องตลาดค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ลาบหมูของย่านกค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนะคะย่านกก็มีลาบมาฝากนะคะให้มีโชคมีลาภย่านกก็มีลาบหมูมาฝากนะคะก็
พร้อมเครื่องเคียงค่ะ เอฟซีหอมไปถึงประเทศไหนจังหวัดไหน บ้านใครบอกย่านกด้วยนะคะ
ฝากเมนูกันนี้นะคะไปแบบปรุงง่ายๆนะคะสำหรับรับประทานกัน
หอมมากเลยค่ะเอฟซี น้ำลายหกค่ะเอฟ ซี ค่ะ
กับญาติๆของเราในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะก็ขออำนวยชัยให้ทุกท่านมีโชคลาภสรรเสริญมีอายุวันะเลิศจำเริญกราบขออัญเชิญคุณพระมาคุ้มภัย เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะเราพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะโชคดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ